นาทีนี้นะฮะของปลอมเต็มตลาดทำยังไงดี คือต้องบอกก่อนนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีสาเหตุที่ของปลอมเต็มตลาดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังคือแบบนี้ คือแต่ก่อนเนี่ยนะครับเสื้อยืดเนี่ยมันไม่ค่อยปลอมหรอกเนื่องจากว่าเสื้อยืดวินเทจถามว่ามีปลอมไหมมีแต่ว่าถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยมันจำนวนน้อยมากๆมันแบบจำมันเขาเรียกว่านะมันเจอจนชินอ่ะมันเจอแบบน้อยอ่ะมันเจอน้อยแล้วมันจำได้กันไงแต่นี่มันมีอัปเดตเป็นแพทๆเลยเว้ยอัพมาตลอดมาปลอมมาตลอดสาเหตุที่มันทำให้มีของปลอมเยอะเนี่ยผมอยากจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเสื้อยืดวินเทจเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงและมันคุ้มค่าที่จะปลอมนะฮะ คุ้มค่าที่จะปลอมหมายความว่า คนปลอมมันคิดว่าเฮ้ยตั้งใจทำงานดีๆเนียบๆเนียนๆออกมาเนี่ย ขายในตัวละ 30,000 ใช่ไหม 40,000 เพราะราคาเต็มมันตัวละ 6-7 หมื่นก็ขายแม่งครึ่งราคาไปเลยนะครับ ผมไม่อยากจะ discredit ประเทศไหนละกันแต่ว่ามันออกมาค่อนข้างเยอะนะฮะผมว่าคนไทยเนี่ยอย่างน้อยแต่มันจะมีต่างชาติที่แบบโหดกว่านี้โหดกว่าไทยเยอะเลยแต่ผมไม่พูดประเทศไหนละกันออกมาค่อนข้างเนียนนะครับลักษณะสกรีน มีรอยร้าวเพราะว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่นะไม่ใช่แค่ประเทศเราหรือว่าผมหรอกจะดูพวกรอย cracking นะครับรอย cracking รอยร้าวเลือกป้ายที่ฉลาดเช่นเสื้อลายนี้มันจะไม่หลุดจากป้ายนี้แหละ ก็จะเลือกป้ายที่ฉลาดไม่ใช่แบบเสื้อนี้เป็นเสื้อแบบป้ายใจแอนแม่งปลอมเป็นพระเป็นแบบเสื้อ90ปลอมเป็นป้าย80อย่างเงี้ยมันก็ดูง่ายใช่ไหมดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะเสื้อหลายๆลายเช่นแบบ Nine Inch Nails Downward Spiral อย่างเงี้ยนะครับ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ Nine Inch Nails ดาวตกอย่างเงี้ยเนวาน่าลายต่างๆเนี่ยนะครับมันราคาสูงมากๆครับ 50,000 60,000 ดังนั้นเนี่ย คนที่เขาทำของปลอมเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มอยากจะปลอม อันตรายมากๆปัจจุบันนะผมบอกเลย <coughs> และที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นคือ ไอ้บางลายเนี่ยนะครับมันไม่ควรจะปลอมมันก็มีนะครับเพื่อนๆมันก็มีมาเรื่อยๆ เหนื่อยจริงๆเลยเนาะเป็นคนเล่นใหม่เนี่ยก็ ลำบากเหมือนกัน นะตอนนี้ก็ถือว่าปลอมเยอะมากเพื่อนๆรู้สึกว่ามันปลอมเยอะไหมถือว่าพูดคุยกันแล้วกันนะโอ้โหตอนนี้เยอะจริงๆผมเองนี่ก็ยังแบบเอาพูดตรงๆอ่ะบางอย่างก็เกิดการไม่ชัวร์ก็เลี่ยงอย่างเงี้ยพอไม่ชัวร์เนี่ยเราจะเลี่ยงนะครับไม่ใช่ว่าเรารู้ทุกอย่างนะแค่แบบบางทีเราแบบสงสัยพอเราสงสัยเนี่ยผมพยายามเลี่ยงนะครับอย่าให้ราคาถูก มันตัดสินว่าไอ้ห่าตัวนี้กูต้องมาได้ของหลุดอย่าไปโลภอย่าไปโลภบางทีนะผมแนะนำนะครับไปซื้อร้านใหญ่ๆไม่ต้องร้านผมก็ได้ร้านคนอื่นที่แบบเขาขายของดีๆเต็มๆเนี่ยแพงๆหน่อยอะแต่ได้ของแท้ยังดีกว่าได้แบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งแล้วได้ของเก๊นะฮะเพราะว่าหลักการในการเล่นวินเทจจริงๆนะคือซื้อ ถือไว้ ถ้าเป็นของดีจริงๆอ่ะ ราคามันจะขึ้นนะครับประมาณนี้ฝากไว้แล้วกันแต่เฮ้ยมาพลอันนี้สำคัญเลยจดปากกา ถ้าเพื่อนๆไม่อยากโดนของปลอมนะฮะเพื่อนๆรู้จัก Line @offcollector นะครับมีบริการเช็คแท้ปลอมอยู่นะครับเพื่อนๆก็ผมจะเป็นที่ปรึกษาให้ในราคาที่ถูกแสนถูกเหมือนก็เลี้ยงกาแฟผมแก้วหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้ถ้า บางตัวรู้เลย100%บอกเลยฟันเลยถ้าไม่รู้บอกไม่ถ้าไม่รู้ไม่ชัวร์บอกไม่ชัวร์แต่จะเพิ่มการวิเคราะห์ให้ถ้าปลอมบอกปลอมแท้บอกแท้ออฟ confirm เลยนะครับยังไงฝากด้วย @offcollector นะครับเช็คแท้ปลอมฝากไว้ด้วยนะคะ